ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากการถวายการตรวจคัดกรองตามวาระปกติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่าหลังจากถวายการรักษาด้วยพระโอสถพระอาการโดยรวมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นปกติผลการตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค เป็นลบ คณะแพทย์จึงลงความเห็นว่าทั้งสองพระองค์ทรงหายจากการติดเชื้อแล้วและทรงสามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ตามปกติจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอู่สอบพวนเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเมาจันทรภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสำนักงานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เขตบางนาทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคณะกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีระเบียบวาระได้แก่การรายงานจำนวนสมาชิกและความช่วยเหลือการตรวจเยี่ยมสมาชิกและการดำเนินงานของชมรมสายใจไทยการช่วยเหลือด้านการแพทย์และการตรวจสุขภาพสมาชิกผู้สูงอายุการดำเนินงานโครงการจัดสรรที่ดินนิคมเกษตรสวรรคโลกและการรายงานผลการดำเนินงานโครงการรากฟันเทียมเพื่อสมาชิกสายใจไทยมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ สองร้อยหกสิบเอ็ด คนทุกคนสามารถรับประทานอาหารได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีและการดำเนินงานตรวจสอบภายในเป็นต้น มูลนิธิสายใจไทยตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อช่วยเหลือผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของชาติโดยมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตส่วนผู้บาดเจ็บทุพพลภาพจะได้รับเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนอกจากนี้ยังดูแลสมาชิกให้มีอาชีพช่วยเหลือตนเองได้ ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อให้คณะแพทย์ถวายการรักษาภาวะพระหทัยเต้นเร็วผิดปกติด้วยวิธีจี้ไฟฟ้าพระหทัยด้วยคลื่นวิทยุความถี่สูงเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า และเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับพักฟื้นพระวรกายต่อณวังสระปทุมในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้รายงานเพิ่มเติมว่าคณะแพทย์ได้ตรวจพบการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยขึ้นมาใหม่อีกแบบหนึ่งแต่เป็นเพียงชั่วคราวและทรงหายได้เองคณะแพทย์จึงขอพระราชทานกราบบังคมทูลให้ทรงลดพระราชกิจลงสักระยะหนึ่งจนกว่าพระอาการทางพระหทัยจะคงที่จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น หลังจากทรงร่วมในพิธีลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการ และการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ กับมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นแล้ว ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรยายทางวิชาการด้านโรคมะเร็ง พระราชทานแก่นักศึกษา นักวิจัย และบุคลากรทางการแพทย์ ของมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น ณ อาคารหนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ ในการนี้ทรงบรรยายถึงโรคมะเร็งตับ ซึ่งเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของประเทศไทย แบ่งย่อยได้เป็นมะเร็งเซลล์ตับที่มีสาเหตุหลักเกิดจากเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี และมะเร็งท่อน้ำดีที่มีปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวข้องกับสารเคมีที่ได้รับจากชีวิตประจำวัน การได้รับพยาธิใบไม้ในตับและอื่นๆ การรักษาโรคมะเร็งชนิดนี้ยังเป็นปัญหา เนื่องจากจะตรวจพบโรคในระยะที่เป็นมากแล้ว และมักจะเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็ว อีกทั้งยังขาดความรู้เกี่ยวกับกลไกการเกิดโรค และยาที่จะใช้รักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ทรงเล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องทำการวิจัยโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดี และทรงผสานความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และสถาบันชั้นนำของประเทศไทย อาทิ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ร่วมกับสถาบันชั้นนำของโลก อย่างสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือ National Cancer Institute เอ็น ซี ไอ ที่ได้ร่วมมือกันทำการวิจัย เพื่อนำไปสู่แนวทางการป้องกันโรค ตลอดจนการตรวจวินิจฉัยและการรักษา เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีชีวิตที่ยืนยาว สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขต่อไป
The number of new cancer cases registered in Thailand was more than one hundred and ninety thousand Liver cancer is of a great public health concern since Thailand has the sixth highest incidence of liver in the world. The Chulabhorn Research Institute, or we call in short C R I, under my directive, deemed it important to pool our resources and research effort to understand the complexity of these tumors that will lead to the development of novel early diagnostic tools and therapy for the treatment and prevention of H C C and C C A. Collaborative research between C R I and National Cancer Institute of the National Institute of Health, or N I H, in the U S A has been initiated and formalized in two thousand twelve.
เมื่อทรงเสร็จสิ้นพระกรณียกิจ พระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาไทยในมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ และนักศึกษาญี่ปุ่นมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะเฝ้าส่งเสด็จและถวายช่อดอกไม้ อันหนึ่งค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานพระวโรกาสให้นายโสรัตน์สุขถาวร กงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะ เฝ้าถวายพระกยาหารค่ำพร้อมดื่มถวายพระพร ณ ร้านอาหารเบนเคโรงแรมที่ประทับจังหวัดคุมาโมโตะ ในโอกาสเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อนหน้านี้ได้พระราชทานพระวโรกาสให้นายสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา เฝ้าถวายพระกยาหารค่ำ ณ ภัตตาคารเทปันยากิคามง โรงแรมที่ประทับ ณ กรุงโตเกียว เมื่อค่ำของวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับพระราชทานพระอนุญาตให้เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวดื่มถวายพระพร ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงประสงค์นิกรตลอดไป เป็นอันเสร็จสิ้นพระกรณียกิจในการเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ ที่นอกจากจะได้สร้างความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์ การแลกเปลี่ยนบุคลากรและนักศึกษา รวมถึงการเปิดหลักสูตรสองปริญญาเอกข้ามสถาบัน ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ กับมหาวิทยาลัยชิบะ และสร้างความร่วมมือทางด้านวิชาการ และการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ กับมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ เพื่อยกระดับศักยภาพทางด้านวิชาการ การศึกษา และการวิจัย อีกทั้งยังจะได้นำวิทยาการความก้าวหน้า กลับไปพัฒนาศักยภาพด้านการสัตวแพทย์ของไทย ช่วยให้สัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคน ได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น อันยังประโยชน์ถึงคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนอกจากนั้นยังได้เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นที่แน่นแฟ้นอยู่แล้ว ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสืบไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครภายหลังจากทรงเสร็จสิ้นการเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โอกาสนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และผู้บริหารโรงพยาบาลพร้อมด้วยประชาชนเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าอย่างอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ทรงเยี่ยมพระอาการประชวรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นการส่วนพระองค์ ทั้งนี้นับตั้งแต่สำนักพระราชวังมีแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดามีพระอาการประชวรหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหทัยระหว่างทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยงณจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นความทราบฝ่าพระบาทสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยพร้อมกับทรงเฝ้าติดตามพระอาการโดยตลอดแม้จะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณประเทศญี่ปุ่นอยู่ขณะนั้นก็ตาม โดยอันหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เสด็จออกณห้องที่ประทับโรงแรมอิมพีเรียลกรุงโตเกียวทรงนำเอกอัครราชทูตข้าราชบริพารและเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยณกรุงโตเกียวร่วมบำเพ็ญกุศลสวดมนต์บทโพชฌงคปริตรเจ็ดจบเพื่ออาราธนาบารมีของพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนให้คุ้มครองและเป็นสิริมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยแข็งแรง ทั้งนี้ตามคติความเชื่อของชาวพุทธได้กล่าวไว้ว่าบทสวดโพชฌังคปริตรนี้ถือเป็นหลักธรรมที่เปรียบดังพุทธมนต์ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็ววัน เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสเนื่องในวันคล้ายวันถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ บริเวณเขาหลักจังหวัดพังงาโดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทินได้แม่นยำ เพียงแค่บอกวันที่เดือนและปีเกิด สามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร และมีความสนใจในด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำและเจ็ตสกี นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดรี กองอาสารักษาดินแดนและเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ โดยได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และจากนั้นเสด็จไปยังอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมภายในสุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่ม ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้น เพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่ง ดีมีคุณธรรม และดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น พระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กผู้มีความบกพร่อง และมีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในพื้นที่จังหวัดต่างๆ